สบายดีทุกคน บันส่วน มื้อนี้ก็สิออกไปซื้อเอาน้ำเนาะ ก็เป็นพวกสปอนเซอร์ มาเฮือโจเฮ็ดเวียกนั่นแหละเนาะ ก็มีทางเอ็มร้อยแน่ ก็ขอขอบมกขอบเจอทางอาจารย์เพิ่นเนาะ ที่ว่าอยู่ทางฝั่งใต้ ภาคใต้เนาะ จำปาสัก ที่ว่าเพิ่นเมตตา เพิ่นซื้อน้ำนมน้ำเพิ่มมาถวายโจนี่แหละ ก็เลยว่าถืกมื้อเฮ็ดเวียกแน่ ก็เลยซื้อเอาสปอนเซอร์แน่ เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ แล้วก็ซื้อมาคือสร้างแน่นะ ขอบเจออาจารย์หลายๆ เด้อ ข้าน้อยตางหน้าแบบ ตางหน้าช่างทุกคนที่ว่ามาเฮ็ดเวียกมื้อนี้แหละ แล้วก็มีหลายดอกเนาะ ช่างก็ประมาณสี่คน มื้อนี้ถืกมื้อเทคานแน่ ก็เลยสิออกไปซื้อนั่นก่อน ซื้อเอาเอ็มร้อยก่อนเนาะ ไป สปอนเซอร์สี่ป๋อง ป๋องหนึ่งเท่าไหร่บ่
ป๋องหนึ่ง ป๋องหนึ่งเท่าไหร่ แม่นบ่ สปอนเซอร์ ป๋องหนึ่ง 8,000
ป๋องหนึ่งแปด เอ็มร้อยสาม
6 3 2
เอ็มร้อยป๋องเจ็ด สปอนเซอร์แปด เป็นเท่าไหร่บัดนี้ ได้ได้ไหมคะเอ้ย อ่ะ
เอา
เอ็มร้อย เอ็มร้อย
ขอบใจ ขอบใจ
เสื้อลุงสัง ลุงโบ ยังเฮาไหน โจเฮาไหนเลย ลุงสัง ลุงสัง เอ็มร้อย เอ็มร้อย จบบริบูรณ์เนาะ
บริบูรณ์
จบบริบูรณ์แล้ว เทคาน ปูนหมดก่อน พอดีปูนหกสอบ แล้วเฮาเอาไปย้ายให้ไอ้โจอยู่ทางใน น้ำเย็น น้ำเย็น เอ็มร้อย อันนี้เวท
ขอบใจ
คนลาวคือกันจ้ะเนาะ อย่าว่าเวทจ้ะเนาะ
สร้างโตเด้อ
อันนี้เป็นเพิ่นแล้วเวทได้นี่ เทปูนหักแล้วกี้หนึ่งนี่ เดี๋ยวเอาภาพประกอบให้เบิ่ง
ใส่บักเพิ่นเนาะ เอามีบ้านเราดิ มีเด็กบ้านเรา